สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องณดามาตามแม่ไพโค้งสุดท้ายนะคะ แม่ไพฝันแล้วพี่น้องฝันว่าได้ไปโต๊ดไฮโลพี่น้อง โลสามตัวหางเดียวพี่น้องได้ได้เงินบักหลายพี่น้องมั่นใจว่าเลขต้องงวดนี้เข้าคักๆพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
นี่มาตามแม่ไพโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะคะรู้สึกว่า คลิปแรกที่เฮามาตาม แม่ปล่อยตั้งแต่ต้องงวดฝันว่าบ้านเพิ่นเป็นงานแม่นบ้านเลขที่แปดเก้าบ่แม่
จ้ะ จ้ะ
ถ้าหนูจำบ่ผิดปล่อยไป
อืม
หลังจากนั้นฝันดีบ่ค่ะ
ฝันดี
ฝันว่าจั่งใดเว้าได้บ่
เว้าได้เพราะว่าจำไว้คักอยู่
ฝันแต่ฝันแต่มื้อใดแม่ฝันแต่มื้อใด
ฮอดฮอดเขียนไว้ คิดว่าฝันมื้อหว่างสองสามมื้อนี่ล่ะ
อ๋อสามสองสามมื้อ
นอกจากเอาไข่มาแล้วจั่งฝันแหม
มื้อนั้นมื้อที่หนูเอาไข่มาให้พ่อสมานแล้วแม่ก็ให้สัมภาษณ์ว่าฝันเกี่ยวบ้านบ้านยายหยัง
แม่น อือ บัดนี้กลับไปคืนรุ่นมามาฝันเดะ
บ่ค่ะฝันว่าจั่งใด
ฝันว่า อั่น ไปเล่นบักไฮโล
จ้า
ไปโตดได้เงินหลายหลายเอาใส่สองถุงนี่ก็เต็ม
เอาคือฝันดีแท้
ย้านย้านคนลักเดะบัดนี้ย้าน
จ้า
ย้านคนลักพันเอาหมวกผ้าแหมแป้งหมวกผ้านั่นเอาเอาหมวกมาใส่มาใส่เงินมากำไว้อีกย้า
จ้า
จ้า
นคนเห็นก็เลย
จ้า
อั่น บัดนี้เลยออกไปโตดบักไฮโล
จ้า
ก็ถูกแหม
จ้า
อันสี่อันอิหยังกันหกสี่เอี่ยว
มันมัน มันขึ้นหกสี่เอี่ยว
ขึ้นหกสี่เอี่ยวบัดนี้ก็เลย อั่น ถามพ่อใหญ่หวีเพิ่นมานั่งอยู่นี่ผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่แหมก็เลยถามเพิ่นว่า
หกสี่เอียวแปลจังได๋ฮึ
อั่น เอี่ยวนี่มันมันสิเป็นศูนย์หรือสิเป็นหนึ่ง
อ๋อหกสี่คือหนึ่งเอียวคือหนึ่ง
มันได้สองประโยคคือหนึ่งกับ
บ่
หกสี่เอี่ยว
ศูนย์
อืม
หกสี่
จั่งว่ามันเป็นศูนย์หรือ
สี่เอี่ยวคือคือมันจะเป็นหกสี่ศูนย์กับหกสี่หนึ่งมันมันเป็นได้
เอี่ยวนี่
อืมอ๋อไปได้สอง
สองอย่าง
นี่นี่ล่ะบัดนี้ถามพ่อใหญ่หวีแล้วเดะพ่อใหญ่หวีว่าเอี่ยวมันก็เป็นหนึ่งตั่วพะนะมื้อฝันน่ะล่ะมาถามเพิ่นนั่งอยู่นี่
อย่าง อืม จ้า
จ้า
ฝันแล้วยามเช้าเพิ่นมานั่งอยู่นี่สูบยาอยู่นี่ล่ะ
อืม
อั่นลุงหวีอั่นเอี่ยวนี่มันเป็นอิหยังหนิว่าซั้นดอกถาม เป็นหนึ่งก็ได้ตั่วแม่ใหญ่มันเป็นหนึ่งเดะว่าซั้นว่า
อืม อืมเป็นหนึ่งก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้มองเป็นข้างหนึ่งเนาะ
คือได้เงินหลายๆนี่เลขเอ่อไฮโลขึ้นหกสี่เอี่ยว
หกสี่เอี่ยวแล้วก็ได้มาแล้วไปไปลงมาหลายหลายแล้วจั่งมาลงสุดท้ายน่ะสิเซาเลยมาลงตัวเขาสั่นมาน่ะ
จ้า จ้า
เลยลงอั่นหกสี่เอี่ยวพะนะดีใจว่าซั้นบัดนี้
ได้บัก
อ้ากูถูกแล้วตั่วนี่ข้อยถูกแล้ว
ฝันดีตัวนี้เนาะ
ได้บัก
ได้
ถูก
หลายหนึ่ง
หาเงิน
แล้วได้บักหลายเอาไปรีบไปนับอยู่ทางนับเขาก็มาเบิ่งก็เลยเอาย้านเขาลักก็เลยเอาเอามาห่อไว้อีก
เงิน
อืม
ย้านเขาลัก
อืม เย็นน่ะ
เย็นอยู่จ้าเย็นอยู่
หันหลังใส่หมู่ไปนับเงินว่าสินับเขาเลยมาไปเบิ่งก็เลยเอามาไว้อีกไว้ของเก่าเลยบ่นับ
จ้า
เอาแม่
ได้บักหลายเอา
เดี๋ยวกินน้ำ
ไม่กินแล้ว
กินน้ำเย็นๆที่มีแห้งต่อ
อ้าว
อืมกินเลยจ้ะ
นี่ล่ะฝันจั่งซี้ล่ะ
แต่แค่กินไม่เจ็ดเลย
เออ
สอนให้พ่อใหญ่หวีฟังแต่แต่
โอ้บ่ยากบ่ยาก อื
แต่มื้อฝันพู้นเดะพ่อใหญ่หวี
ม ก็เลยตีหกหกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่ง
ก็น้ำเย็นดีจ้ะ
อือว่าหกสี่หนึ่งนั่นล่ะ
เอามันตีหกสี่
อืม
เพราะว่าพ่อพ่อใหญ่หวีนั่นว่าหนึ่งมัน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 เป็นหนึ่ง
หนึ่ง ไฮโลขึ้นหกสี่เอียว
หกสี่เอี่ยว
คนข้างบ้านตีให้หกเป็นหกสี่หนึ่งแต่ว่าหนูตีหนูนนทิยาตีเป็นสองประโยคคือหกสี่หนึ่งหรือหกสี่ศูนย์
ป๊าดโธ่ อืม อืมแม่น
เอียว
เพราะว่าเอียวมันคือเลขศูนย์เลยเนาะ
แม่น
บางทีก็อับได้ออก
นี่ล่ะ
ได้ตีสอง
ไปคือเลข
ก็เลยว่า
อย่างเลขสองตัว
ศูนย์บางหนึ่งก็คือเลขหนึ่ง
ถามเพิ่นมันเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งซั้นเดะ
มันอาจสิ สี่ศูนย์
อ่า
เอี่ยวนี่ซั้นเดะ
สี่หนึ่ง
ถามพ่อใหญ่หวีนั่นล่ะเพราะว่าบ่รู้จักหั้นแหม
หกสี่เท่านั้นแล้ว
อืม
เอ้าเจ้าฝันติแม่ใหญ่ว่าซั้นว่าเออซั้นดอก
อืม
ฝัน
อืม
ต้องถามคนเขาเจ้าที่เขาเจ้าเล่นไฮโลเนาะว่า
แต่ว่าเอี่ยวนี่มันเป็นอิหยังซั้นดอก
ฝันดีเนาะ
เป็นจั่งใด
อั่นเจ้าตีข้อยแหน่ลุงหวีซั้นดอกว่า
อืม
อื
อื้อเอี่ยวนี่มันเป็นอิหยังซั้นดอกถามเพิ่น
ม
อืม
เพิ่นมานั่งอยู่นี่
จ้า
มื้อมื้อฝันยามคือยามเช้าเพิ่นมานั่งอยู่นี่
แม่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยบ่ฝันเรื่องไฮโลขึ้นเนี่ยมันเคยออกบ่เลข
บ่เคย อั่น ฝันจักเที่ยแหล้วเรื่อง
บ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยเคยมีอยู่คนเคยฝันลักษณะนี้ฝันว่าไปเล่นไฮโลแล้วไฮโลขึ้นเลขมันออกสามตัวเลย
บ่ แม่น
ไผน้อหนูจำได้ว่าไผ
เคยมีคนฝันแบบนี้อยู่
ป๊าดอันนี้จนว่าได้เขียนไว้อีกพู้นเดะมักแหม
มีมีคนเคยฝันอยู่
จ้า
ว่าถามลุงหวีแล้วเลยมักเลยเขียนไว้อยู่เขียนตัวนี้ล่ะเพิ่นว่ามันสิเป็นหนึ่งหั้นนะเอี่ยวกับคันบ่หนึ่งก็ศูนย์เด้อแม่ใหญ่
อืม เนาะ จ้ามันตีตีได้สองอย่างแต่ว่าหกนี่มันเป็นหกแท้ๆล่ะ
ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
หกกับสี่นี่มันเป็นหกหกกับสี่
อืม
อืมอืม
แท้ๆล่ะที่ว่าประโยคนึงคือ
อืม
เอียวนี่
เพราะ
เอี่ยวนี่ล่ะ
ถ้าเป็นเป็นในไฮโลมันจะเป็นเลขศูนย์เนาะ
เพราะเพราะว่าเอี่ยวนี่เอี่ยวนี่แม่สิบ่รู้จักจั่งซี้แหม
แต่ถ้าเป็นมองแน่นี่เราก็เป็นเลข
จ้า
แม่สิบ่ตีบ่ถูกว่าเอี่ยวนี่มันสิเป็นหยังเลยถามเพิ่นซั้นเดะ
หนึ่ง อืมจ้ะ
ถามพ่อใหญ่สวีนี่ล่ะ
อืม
ถามผู้ชายเพิ่นที่เพิ่นเคยเล่นไฮโลเนาะจ้ะเนาะว่าง่ายๆซะ
อืม
แม่น
อืม
ก็เลยถามเพิ่นเอ้าคันคันบ่ศูนย์ก็หนึ่งตั่วแม่ใหญ่ว่า
มันตีได้คือเลขหนึ่งหรือเลขศูนย์
แม่น
ซั้นว่า
จ้าอันนี้ว่าแม่ไพ่แม่ไพ่โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดนะคะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเล่นไฮโลไฮโลขึ้นหกสี่หกสี่เอียวนะคะนนทิยาตีได้หกสี่ศูนย์กับหกสี่หนึ่งนะคะ
กูฝันได้แล้วเด้อว่า อืม
ตัดให้แล้วหกสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เงินบักหลายหนึ่งหอบเอานะคะไฮโลขึ้น
โอ้หอบเทิงใบอั่นเทิงใบร้อย
ไฮโลขึ้นสามดอกคือหกสี่เอียวนะคะ
เทิงเทิงใบซาวเทิงใบห้าสิบแหมเต็มเลยแหม
เอฟ ซีตีได้หลายกว่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาตีได้ซ้ำนี้นะคะนะอ่าแม่ไพ่ฝันโค้งสุดท้ายฝันฝันน้อยๆแม่นบ่แม่
ฝันน้อยน้อย
ฝันจำได้ฝันว่าไปเล่นไฮโลได้เงินหลายไฮโลขึ้นหกสี่เอียวก็ตีได้สองประโยคคือหกสี่หนึ่งหรือหกสี่ศูนย์ตัดให้แล้วสี่ศูนย์
จำได้แม่นคักเลย มันจำได้พู้นแหล้ว
สี่หนึ่งสี่หกนะคะ
จนว่าได้ถามผู้มานั่งใกล้เคียงนี่ล่ะ
อืม
อืม
ว่าตีอั่นตีบ่ถูกว่าเอี่ยวนี่มันเป็นหยัง
คันแม่นคนฝันแม่นนี่ไฮโลขึ้นอีหยังเลขออกอันนั้นเด้
ติ
อืม
แม่นสามโตคือสามโตเลย
อืม
ถ้าคนฝันแม่นแต่ว่าอันนี้แม่
จนว่าคิดมักก็เขียนไว้พู้นล่ะย้านลืมว่ามันนั่นเลขมันนั่น
อืมหลังๆจะเขียนไว้แล้วฝันอีกบ่
บ่ฝันฝันได้เท่านั้น
ฝันเท่านั้นแล้วก็บ่ฝันเลยมื้อหลังจากหนูเอาไข่มาให้แม่นบ่อืม
แม่น แม่นหลังจากเอาไข่มาให้มื้อรุ่นมื้อรุ่นมาฝันเลยแหม
ก็บ่แน่เนาะ ฝันดีเนาะ
มันสิได้โชคอีหลี
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปรับจ้างแม่นบ่แม่
ว่ะ บ่
ช่วงนี้หมดแล้วแม่นบ่กู้มัน
หมดแล้วหมดแล้วบัดนี้มันก็ลงเขาเจ้าบ่กู้
อืม ลงบาทสามสิบหนึ่ง
บาท บ่บ่แม่นบาทยี่สิบ
แม้แต่ละตน
อั่น
พอไอ้
ผู้ผู้เฮ็ดบ่มีรายได้เลย
เกษตรกรแท้
เกษตรกรบ่มีรายได้
ปุ๋ยก็แพง
ปุ๋ยผักแพงภาษีก็ขึ้น
ค่าแรงก็แพง
ค่าแพงก็ค่าแรงก็วันละสาม
บัดนี้
อืมค่า
ร้อยแต่
สาม
กับข้าวก็
ว่ามัน
ร้อย
แพง
มันกิโลละบาทสามสิบตังค์พี่น้อง
เดี๋ยวนี้บาทยี่สิบ
เกษตรกรสิเฮ็ดจั่งใด
อืมเฮ็ดจั่งใดบุ
บาทยี่สิบ
ข้าวก็ลงข้าวข้าวนาปังก็ลงห้าบาทหนึ่ง
แม่
ขอนแก่นเขาเจ้าเดินขบวนอยู่น่ะ
อืมสิให้ประชาชนอยู่ได้จั่งใดเนาะ
เกษตรกรสิกินอิหยังซั้นเดะว่า
ของลงคักว่า บ่คันลงอะปุ๋ยลงนำบ่ค่ะ
บัดนี้อั่น ผู้จ้างก็สิบ่กล้าจ้างเดะบัดนี้สิเฮ็ดเอาเองเดะบัดนี้
แม่น ค่าแรงแพงเนาะ
อืมบัดนี้เลยสิบ่มีงานทำตัวยายไพบัดนี้
แม่นงานทำบ่มีก็ฝันแม่นๆเด้อแม่บอกเลขให้มันถูก
ก็จั่งว่านี่ล่ะ อืมก็จั่งซี้ล่ะคนก็แฮ่งคนก็จั่งมาตายเทื่อสามเทื่อสี่พู้นเนาะแป้ง
บ่ถือเลขบ่มี บ่ถือเลขบ่
อืมไว้
จ้ะ
มีแนวกินแล้ว
ฌาปนกิจแม่นบ่แม่
โอ้ยฌาปนกิจบัดนี้ว่าบ้านคำป่านั่นก็ตำบลคำแม่แก้วก็ว่าบ้านคำป่าก็ผู้เฒ่าตายอีก
อืม
บางมื้อวาน
แต่ละงวดนี่แต่ละงวดซื้อสลากกินแบ่งเสี่ยงดวงไว้บ่
ก็สิได้เสียผู้สูงอายุอีกตั่ว บ่ซื้อจักเที่ยซื้อบ่เป็นเทิงว่า
คือบ่ซื้อไว้งวดละใบแหน่เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งฟลุกคือเพิ่น
ว่าอ่านอ่านบ่ได้นั่นนะบ่รู้จักจั่งซี้แหม
อืม
ว่าออกอิหยังก็บ่รู้จักแหมเลขเขาว่าเลขอั่นใกล้เคียงก็บ่รู้จัก
อืม
เรียงเลขก็บ่รู้จักจั่งซี้แหม
ย้านตรวจรางวัลบ่เป็นเลยบ่กล้าซื้อ
เลยบ่กล้าซื้อซั้นเดะว่า
อืม
หลานคือบ่กินน้ำ
สรุปนะคะ
กิน
บ่ได้
สรุป
แล้วจ้ะกินแล้ว
หนังสือเว้าซะง่ายง่าย
สรุปแนวทางของแม่ไพโค้งสุดท้ายฝันหน่อยๆฝันว่าไปเล่นไฮโลไฮโลขึ้นหกสี่เอียวนะคะนนทิยาตีให้หกสี่หนึ่งหรือหกสี่ศูนย์
จ้ะ หกสี่เอี่ยวคักคัก
นะคะเพิ่นว่าได้เงินหลายหอบเงินกลับนะคะ
หอบเงินกลับบ้านพี่น้องจนได้เสียเงินเพิ่นว่าย้านหมู่ลัก
หอบเงินบักหลายเลย
ได้หลาย <laughs> มีทั้งแบงค์ยี่แบงค์ซาวแบงค์ห้า
อืม
ใส่ยัดใส่นี่ก็เต็ม
สิบเนาะ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ยัดใส่ถุงนี่ก็เต็ม
แบงค์ยี่แบงค์ร้อย
สี่หกนะคะหก
อื้อสิ
อือ
สี่นะคะเอฟซีพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเล่นไฮโลไฮโลขึ้นหกสี่เอียว
ไปไว้ไสอีกพะนะว่า พิจารณาเบิ่งแหน่ ตีบ่เป็นเด้
นนทิยากตีหกสี่หนึ่งหกสี่ศูนย์ตัดให้แล้วสี่ศูนย์
มันก็ฝันจั่งซี้ล่ะฝันคักคักเลย
หกสี่ สี่หนึ่งนะคะ
จำได้คักอยู่
ฝันจำได้ฮอดบ่อยากหูมีบ่อยากตื่นเลยติแม่หอบเอาเงินหลายๆตื่น
บ่ หอบเงินหอบบ่อยากตื่น
ตื่นมาพออยากว่าเป็นความจริงบ่น้อเนาะ
ตื่นขึ้นมาสวยจนว่าตะเว็นแหน่ได้
อืม
มานึ่งข้าว
บ่อยากลุกเลย
บ่อยากลุกมันยังฝันต่อไปอยู่พู้นน่ะจักสิฝันหยังทั้งสะเดิดสะเด้อแกล้งนี่พ่อใหญ่นี่ปลุกว่าลุกนึ่งข้าวเถอะแม่ว่าซั่น
อืมฝันจำได้คักเนาะน่าสิแม่นเรื่องจริงเนาะแม่เนาะ
สิแม่นเรื่องจริงซะก็บ่จั่งว่า
ฝันว่าได้เงิน ก็บ่แน่เนาะ
ตื่นขึ้นมาพ่อใหญ่เพิ่นมานั่งอยู่นี่ก็เลยถามเพิ่นนั่นล่ะมาแก้ความฝันเอ้าแม่ใหญ่รู้จักแล้วบัดนี้มื้อมื้อวานเพิ่นมานั่งอยู่นี่ก็ยังสอนให้เพิ่นฟังเรื่องเก่านี่ล่ะ
อืม
เรื่องฝันนี่ล่ะโอ้แม่ใหญ่สอนอีกแล้วแม่ใหญ่คือสอนให้หลานฟังอีกหลานรู้จักแล้วแม่ใหญ่พะนะหลานเขยอยู่นี่
อืม
อืม
นั่ง
บ่แม่นเพิ่นไปซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้วติปานนี้
มานั่งอยู่นี่ เพิ่นบ่ซื้อเป็นดอกเพิ่นบ่ซื้อเลขเป็น
อ๋อบ่มักเลข
อืม ก็เลยถามว่าเอี่ยวมันเป็น
มันสิตีจั่งใดเนาะก็ตีได้ส่ำนี้แหล้วเนาะ
ส่ำนี้แหมให้สามตัวพู้นแหม
ก็ตีได้หก หกสี่เอี่ยวมันก็เอี่ยวมันตีได้หนึ่งกับศูนย์
แต่ว่า สงสัยแต่เอี่ยวบ่รู้จักก็เลยถามเพิ่น
เอี่ยวมันสิเป็นวงกลมแดงๆ
แม่น
สี่มันก็เป็นสี่จุดอยู่เนาะ
ถ้าเป็นวงไฮโลเขาก็จะบอกว่าหนึ่ง
เพิ่นก็สิว่าหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นคนเขาเขาเป็นข้างนอกคือคือเฮาเจ้าข่อยก็จะไปเป็นศูนย์เพราะว่ามันเป็นวงกลมเนาะพูดถึงเออ
แม่ เป็นวงกลม
ถ้าเป็นไฮโลก็เพิ่นก็เอิ้นหนึ่ง
ฝันจนว่าตะเว็นสิแย่ดากพ่อใหญ่นี่เลยว่าบ่หนึ่งติเข้าดูเถอะแม่ว่าซั้น
เพิ่นฝันว่าได้หอบเอาเงินหลายเพิ่นบ่อยากตื่น
อืม
อื้อ
ฝันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง
ยังสิฝันต่ออยู่เดะแต่ว่าแฮ่งอั่นนี่เพิ่นเลยปลุก
บัดสะดุ้งขึ้นมาบัดเป็นความฝันแม่นบ่แม่ก็บ่แน่ดอกเลขอาจจะเข้าอาจจะได้เงิน
เอ้อลุกขึ้นมาแม่มันสวยแล้วพะนะ
เอฟ ซี
อ๋อ
อาจจะเฮทั้งยกช่อง
นะคะ ขอบคุณแม่ไพนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้
จ้า
เอฟซี
จ้าสาธุเด้อ
โชคดีแนวทางของแม่ไพนะคะ
บุญกุมบุญโหมเด้อสายบุญเพิ่นก็ได้